สวัสดีครับอยู่ผมในที่ part 2นะครับ ตอนนี้คุณปอก็กลับมาอยู่กับเราแล้ว คุณต้าลงไปข้างล่างแล้วครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณต้าข้างล่าง
เข้าไปฝากของตัวเองไว้ เอาผมไปก่อนเลย
ผมลงไปด้วยกัน โอ้มีเรือ เอ้ยเรือว่ายเรามาได้ปะวะ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
จม
แข่งลื่นมาก
เราต้องลองวางเรือนะครับ เอา
เฮ้ยดูเฮ้ยดูกู
ไหน ไหนวะ เฮ้ย
มาถึงนี่แล้ว
ไหนไม่เห็นมึงเลย ไปไงมึงอะ
นู่น
ไม่มีบล็อกแล้วอะ ฉันไม่มีบล็อกแล้ว
มันตกนะว่าใครอยู่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวรีพีให้ โอ้ลาก่อนด้วย
ตัดดิ
ไอ้ต้าไปดิต้า
เฮ้ยใครเข้ามาเกียนเนี่ย
แต่ตรงนี้นี่แหละ
เอาที่นอนมาด้วยดีกว่าที่นอน เอาดิปอ
เฮ้ยอย่า
อย่า
ไม่เซฟ
ได้เดี๋ยวมันไม่ save เดี๋ยวมันไม่ save
เอ้ยอย่าตีดิ เดี๋ยวตกมันลื่นเอ้ยลื่นลื่นไป
ไป
เฮ้ย มัน
ยืนตรงนี้เลยครับเลย
โอเค ผมก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์ใน part แรกนะครับ และไอคนที่กด dislike ก็คือผมไม่ได้ขอให้มึงมาดูนะครับ โดด เอ้ยเลย
เย้ถึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีพีกูปานิต้า
TP ด้วย TP มาด้วย
ไม่เก็บให้หยิบชุดให้กูก่อนใน เซฟอะ
ไอ้ปอมาหยิบดิปอ
ให้กู
โอ้โห
ไม่อยู่แค่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยที่ต้าทีกูดิต้า
ตรงโบ๊ทอะอยู่ไม่หน่อยบอ
ตาเร็ว
เออเดี๋ยว
ทีพียัง
พี่ทีมาก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวทีพีแล้วต่อแล้วกันแล้วเอาชุดให้ผม
เฮ้ยผมเสียวดิ
เร็วเร็วเร็ว
เอาชุดให้ยังไง
เอาให้แล้ว
เฮ้ย ใครช่วยผมด้วย มึงครับช่วยผมนะครับ
ชุดมาก่อนชุดมาก่อน ไอ้เฟิร์สรอนั่นก่อนแล้วกัน
เอ้ย เฮ้ยไอ้ตา
อ่ะ
เฮ้ยเหงาเร็ว เฮ้ย
แล้วเอาเสื้อ ปอเสื้อ
เฮ้ย ตามีคนเดียวไหนที่เหลือ
ไอ้ตา
ทำล่า
รอกูด้วยเอ้ย เฮ้ย โอเค เราข้ามมาเหรอต้องลงหรือขึ้นน่ะ
ไป
ขึ้นดิ
ขึ้น
อ๋อใครตีวะ
เอาดูนี่พี่
โอ้โห สง่ามาก มันน่าจะอยู่บนพื้นดินแล้วนะ ใช่ไหม
เอาก่อนเลย
อันนี้ใครจะฟาร์ม
ไม่ใช่ไหม
save ไปปะเนี่ยต้อง save ปะเนี่ย
save ไม่ได้ยังไม่มืดอุ้ย
นี่บอกอุ้ย
ใครไป
<laughs> ไอ้
ไม่ไหวเนี่ยตัวนี้ไม่ไหวนะ
ไอ้
บอกของมากบอก
ลง ลงไป
ทีพีล้อล่ะ
ปาไปเอ้ยพี่ให้ปาไป
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไป
เราต้องฝากของไว้ที่นี่กันนะครับโยนทิ้งไหม
มีที่ให้ฝากของไหมเนี่ย ไป ไปดิ
เฮ้ยตาไอ้เสิร์ทีวีเลยเอ้ยตาย
ข้างล่าง creeper เต็มเลย
ไอ้ตามันเป็นคนอย่างเงี้ย
เปิดดินี่ปิด
ไอ้สัส
ทีพีมาด้วย
แล้วกูมาเกิดซะไกลเลย โหเกรียนนะเว้ย
เฮ้ยเจ๋ง ทีพีบอลทีพีบอล
อ๋อ
ทีพีบอลได้จ้า
เอ้ยแคน
เฮ้ยยาตัวทีนี่ปิด
วิ่งแบบไม่โหลด
ตีกูกระเด็นเลย อ้า มาแล้วเอ้ยอย่าตีเฮ้ยมีผีบิงด้วยเว้ย
แบบไม่โหลด มีทุกผีอ่ะ
อย่าเพิ่งมาใต้มึงตาย ต้องให้
เอาไม่เก็บก่อนดีกว่า
โยนทิ้งไว้แถวนั้นน่ะ
ฝากไว้พี่บอล
อ่ะขอฝากไว้ก่อน
โน่ มาแล้วครับอย่างเท่ครับเฮ้ย เฮ้ยนี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอันนี้ปะวะ
เอาพี่ด้าตายเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
<laughs> ต้าผมรอดแล้ว
ถึงยังอ่ะ
ถึงแล้วยังอย่าเพิ่งทีวีมา
พี่ด้า
ไปใหม่ไปใหม่
อ้าตายโดดพลาด คุณครับช่วยเรียกผมมาด้วยครับ คุณครับเรียกผมมาด้วยครับ หาปอ
พี่ด้าให้โอพีวันนี้ เพิ่งอย่าเพิ่งขอเข้าไปก่อน
ไอ้ต้านะกลัวต้า
ให้โอพีมาเลย พี่ต้าให้โอพีมาหน่อยเดี๋ยวมาดึงอะไรเอง
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวมันจะมีเกมโหมดมันติดแล้วไม่เป็น
อุ้ยบอลทำไม่เป็นหรอกเกมโหมดอะ
ไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยละมันมาเกมโมดแล้วล่ะไปดิต้าเอ้ยธนูยิงอ่ะมึงอ่ะ
จริงว่ะ
มาขอไปบ้างดิ
ดิขอไปก่อนดิขอไปก่อน
เฮ้ย เอาปิดประตูเลย
<laughs> ตาเร็ว อ้า เอ้ยแมงมุมกัดตาย
ตกไปก็ตายแล้วตรงนั้นคือกัดแบบ
โอ้ ไอ้ต้าดีทีกูไปด้วยนะ
ไม่กูโหดจังวะ
<laughs> โหดแล้วล่ะกูหล่นลงไปตายเลยทีบีกูด้วย
นี่ถึงแล้ว
ทีบีกูด้วย
ทีมาก่อน
อ้อยเราอ่ะ
ก่อนนะ เช็คที่กัด
ไอ้
ไม่ได้
ไอ้ตากลัว ฝั่งนี้ก็เราอ่ะฝั่งนี้ก็เราอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยเอาเพชรมาเอาเพชรมา
โอ้แล้วของเพชรฉันหายหมดเลย no แต่เสื้อสีฟ้า
นี่ตัดข้าวหมูนะ
ฟังเพลงตลอดเวลา ตาทีพีกูเลย
หลังรถไฟไม่พ้นเดี๋ยวมึงขึ้นไปก่อนนะ พูดนานไป
เออ
เอามาเอารถไฟขึ้นไปเร็ว
ขึ้นไปไหนอะไปนู่นลงล่างเหรอ
ลง ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่ลงล่างหรือขึ้นบนเอ้ย
ลงล่าง ขึ้นรถไฟลงล่าง
ไปดิขึ้นรถไฟไปเร็ว
รู้แล้วรู้แล้วถอยไปดิ ไปแล้ว
ไปโชคดี
ให้ผมลงมาก่อนนี่คือข้างล่างต้องมีซอมบี้ใช่ไหมครับเนี่ย อ้าวไม่ค้างอ่ะ อ้าวต้าเอาวะ
ลาก่อนโลกรัก
เฮ้ยทีพีกูด้วย
ลาก่อน
เฮ้ย ตะกี้นี้มา
เสร็จ เฮ้ยตาทีพีกูก่อนเร็ว
เขาหลอกให้คนโง่ขึ้นรถไฟเลย ฮะ ไม่รู้ดิไอ้พออย่าดันดิ
ไอ้ต้าทีพีกูด้วย ด่วนด่วน ไอ้เหี้ยเร็วดิ
ทีแล้วนี่
ไหนเห็นมีเลย
เขาหาแล้วนะ
ทีพี เอ้ย
มายัง
มาแล้วหล่นแมปอะ
รอก่อนครับ
เฮ้ยเร็วๆใกล้ผ่านแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอกันดิเข้าออกออกแล้วเข้ามาก่อน
ใกล้ผ่านแล้ว
มาแล้วมาแล้วไหนมึงอะ มันกูไม่เห็นมึงเลยอะอ๋อเห็นละ
ไหน
ไอ้เซฟได้ไหมเนี่ยที่นอนเซฟได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ทันคืน ใครจะไปก่อน ทีพีบอกไว้ล่ะ
ไม่มีบล็อกติดตัวเลยอะ
ไม่มีใครเชียร์เดี๋ยวกูเลย
โอ้ยไอ้ต้ากูเซ็ง
เต็มเลยอ่ะ
กูเซ็งกับมึงอีกต้า
โอ้ย
โอ้ยผี
ยิงมาแล้วอ่ะ
เอ้ยผีเอ้ยซอมบี้กัดอ้า เอ้ยซอมบี้กัดเลยตกอ่ะไอ้ต้านี่ผีกูด้วยต้า อ๋อ
ลาก่อนเพื่อน
เดี๋ยวปอคนเดียว
ต้าทีพีกูด้วยต้า
โอ้ยกูตายแล้วตีเพชรกู
โอ้ยตรงนี้
ไอ้ต้าทีพีนี่เหยียบปอจะตายนะเว้ย
อะไรนะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาแล้วใครรอดมั้งอ่ะ
เล่นเล่นรอรอด
ไปตายต่อ
ไอ้ต้าทีพีกูไปด้วย
ลอง creeper นะมี creeper
เนี่ย
เร็วครับพี่ครับ เออหลุดแมป
โอ้ยแบบกระโดดเฮ้ยใครตีกูอ่ะ
ไม่ใช่กูละ โอ้ยต้องออกเข้ามาตลอดเลยอ่ะอ๋อเข้ามาละเข้ามาละ
ออกเข้าไปทำไมรอสักแป๊บดิ
มาละมาละไปไหนอ่ะไอ้เหี้ย ไปไปซอมบี้ไปไปไป
ไม่แหลกๆวะ เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
ระวัง creeper ไอ้ทีพีมาทีพีมาดิ
เอ้ยตาตกลงมาอีกแล้ว
ตาทีพีมาดิ
ตาทีไปดิ
เออ
ตาทีพีมาก่อนเร็วเร็วเร็วตาทีพีมาก่อน ตาทีพีมา
แล้วกำลัง เอาเดี๋ยวที่ก่อน
ตกลงมา
ทำไมพวกมึงเรียนกันจังวะ เฟิร์สมา รอแป๊บเฟิร์สเดี๋ยวก็หาย
พี่ตาดีมาด้วย
รอสักแป๊บ แมปค้างอยู่ใช่ป่ะ วิตีทำไมอ่ะ ไอ้เฟิร์สตีทำไมอ่ะ
มันหลุดมันค้างอะต้า
รอสักแป๊บดิ
เมาส์มันในนี้ด้วยเมาส์ไปโดนปุ่มขวาด้วยเอามาละ
จะออกเข้าทำไมรอสักแป๊บเดี๋ยวก็หาย
ไหนอะมันไม่เห็นไม่เห็นมีเลยโอ้โหรูเบลอเลย อันนี้ฟองน้ำใช่ไหม
ครับ
รอสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็หาย
ไปละ
แบบตรงนี้แม่งแคบแล้วก็เล็กเนี่ยหายละหายละ
เฮ้ยเอา
มา
พี่ได้มาทำไม
ดันดิ
<laughs>
เอาทีวีบอกหน่อยดิ
แล้วไปทางไหนอะไม่รู้อะจำไม่ได้ไปทางไหนอะ
ตี
เฮ้ย
เอา
มาดิ
ตายหมดแล้วอ่ะตายหมดเลยอ่ะ
<laughs> กูยังไม่ตาย
ไอ้เฟิร์สตายยัง
ยัง
เดี๋ยวพี่มาหาเดี๋ยวมึงตายนะ
อ้า
ทีวีมาด้วย
เฟิร์สที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิม
ทีพีไอ้ปอก่อน
แล้วไปทางไหนวะต้างงอะ
ทางนี้
ทางนี้เป็น
งานปืนโลก
ที่ให้
อันนี้เป็นเพชรป่ะ
ทางนี้
ทำไมมันไม่
ไหน ไหนวะ ทางนั้นเหรอ
นี่กูโดดอยู่เนี่ย
หลุดอ่ะ
นี่ถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ย
ที่
ไอ้เอ้ยเลย
เข้า หลุด
ไป เออ
รอก่อน
ทางไหนอะ มีบล็อกวางวะ
คนนี้มีบอล
นี่ไงบันได ต้าเก็บบันไดตีขึ้นไปดิ
ไป ไม่ต้องบันไดมาดิ เอาบันไดมาต่อดิ
<laughs> ต้องให้อีกคนนึงตีขึ้นไปอ่ะ ไปดิ
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องวางตรงนี้ไม่ต้องวาง
เอาบันไดไปต่อดิ เอาบันไดไปต่อดิเอาจะดันทำไมอ่ะอย่าดันดิ
เฮ้ยขอขึ้นก่อนมีบันได
ต้องของขึ้นก่อน
ที่ปอไม่มีบันได
เสือกจะแหละขึ้นมาอีกไอ้เหี้ย เอาดิต้าขึ้นไปดิต้าขึ้นไป เฮ้ยอย่ากูตีขึ้นไปนะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยกูขึ้นเองเฮ้ยอย่าดันดิปอ
ให้เบิร์ดขึ้น
โอเคได้แล้ว
ขึ้นมาทำไมอะปอ
ข้างบนไม่มีอะไรเลยมีแต่ redstone
การขึ้นก่อนเลย
มันคือสวิตช์อะไรวะ
มันใกล้จบแล้ว จบแล้วด้วยแหละนะ
ยังไม่จบ
part 2ก็จบแล้วเหรอ ขึ้นได้ขึ้นได้โยมีบันได
เอาอะไรมาแค่อันเดียว
เฮ้ย ปอจะดันทำไมไม่ชอบดันวะ
อ่ะ จบ
จบแล้วเหรอ อะไรมันช่างง่ายเดี๋ยวเอ็น15
เนี่ยลงไปดิลงไปดิ
ลงไปก็ตายพี่
ลงไปเนี้ย
อันไหน
ลงไปเนี้ยลงไปดิ
ลงไปดิลงไปก่อนดิ
เฮ้ยมัน จบรายการเรา
เดี๋ยวกูลงอันนี้นะว่าคืออะไรละบ้างเนี่ย
มีอะไรบ้างเราอ่ะ เฮ้ยข้างล่างมีอะไรคูๆด้วยเนี่ยมันคืออะไรวะ
เฮ้ยพี่ต้าดิ
เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยแท็กเจอร์มันงงอ่ะ
การเรา เฮ้ยปิดรายการเรามี
เนี่ยพี่
TNT
เฮ้ยมันให้ปิดรายการด้วยวะ ใครตีอ่ะ ตีทำไม
ตีอะไรถอยดิ ไม่มีเลยอ่ะ
อะไรวะ
นี่ไงมันมีให้ดาวลงอยู่อ่ะ number 15 the end
เฮ้ยอย่าลง
ลงน้ำหรือลงลาวา
เฮ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาให้หมดเลยเฮ้ย
ใครเขามาระเบิดอะไร
ขึ้นแล้วบอลขึ้นไป TP มานะขึ้นไปแล้ว TP มานะ
ทางไหนอ่ะ
ไหนดาวอะไรวะลองลงไปที่ดาวอะไรมึงอะ
มึงไม่ลองลงไปอ่ะตา
เฮ้ยใครเขาจะระเบิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย TP มาขึ้นมาเลย
ตาย ลึกเกิน
จบแล้วแหละ
ตาที่มีกูไปหาดิมันไม่ตายมันไม่จบหรอกมันยังมีเขียนอยู่เลย
ไม่มีจบแล้ว
ลองไปดิ
ไม่ลองขึ้นมาบนมันมีเขียนว่าจบ
ทีวีเฟิร์ส
ไม่งั้นมันจะให้ระเบิดมาทำไม
บอกให้รอแป๊บนึงพวกมึงไม่เคยรอกันเลย
มาละ เฮ้ยแล้วขึ้นไงเนี่ย
ถอยก่อนพี่เฟิร์ส
ใครเขามาจุดระเบิดเนี่ย
บอลจะขึ้นไป
ไอ้ต้าอยู่ไหนอ่ะ
พี่ว่าขึ้นมาเลยพี่ต้า
นี่หรือเปล่าข้างล่างนี้หรือเปล่า
END ดู END 15 END จบ
มันจบที่15มันบอกจบที่15หรือ N 15นี่มันถึง15เลยเมื่อกี้14เอง
เอาจุดระเบิดขี้เกียจเล่นแล้วเหมือนกัน
เนี่ยดูดิ ดูเดินตรงนี้ไม่เขียนว่าจบอยู่
เนี่ยลองลงไปข้างล่างดิแล้วลงไปตรง
เอาพี่เฟิร์สลองมาเดินมาตรงนี้
ลองเดินลงมาตรงลาวาดิเนี่ยข้างล่างเนี่ย
มีเขียนว่าจบ
เออ ไอ้ต้าที
เขียนว่าจบ
วีไปหาดิต้าทีวีไปหาดิ
จบแล้ว
ทีวีไปหาหน่อย จะอำลาคลิปแล้วเร็ว
รอสักแป๊บดิ ออกยะ
เห็นว่าเขียนว่าจบแล้ว
โอ้
เนี่ย
มาปิดรายการ
ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ได้ครับ
มา ยืนตรงนี้ดิยืนหันหน้ามาหากันดิเร็ว ยืนตรงนี้ดิเร็ว แล้วยืนข้างกันเร็ว
ผมหารีโมทให้แม่แป๊บ
ปอเดินมาดิ สวัสดีครับเราก็จบแมปนี้แล้ว
ทำไมเราจะอำลา
โอเคผมก็คือเฟิร์สคุงนะครับลาก่อน
เฮ้ยอำลาด้วยระเบิดแล้วกันจุดนี้
เฮ้ยไปไฟก่อนไปตรงลาวา
เอาไฟก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
ไฟ
เราต้องมาเปิดวิธีอำลากันนะครับ creeper นี่ไงอย่าไปกลัวเลยแค่ creeper แค่จบต่ำ ระเบิดดิเฮ้ย
โอ้
อ้าวตาย มันยังไม่ทันจบเลยตารีวิวมาดิตาดิอีกทีไปดิ
ไป ไปไป เร็วๆเราจะจบรายการเดี๋ยวตายเร็วเยอะ
ใครก็ได้ทีพีผมด้วยถ่ายจบวิดีโอแล้วนี่ ทันโดดเลยตายแล้ว
เฟิร์สอยู่ไหนอะเฟิร์ส
ทีพีไปดิ ฉันหล่นนะ
เฮ้ย creeper
เฟิร์สลาก่อนเฟิร์ส
เอ้ย เอ้ยต่ำ เอ้ยอะไรเนี่ยเกิดมันก็มีแต่ creeper เฮ้ยออกแล้วกัน
มันมืดแล้วอ่ะ
เอออย่าไปลองกันดิเอา
อำลาคลิปก่อนป่ะ
ไปอำลาคลิปกันไป TNT เนี่ย
ไป
เฮ้ย
เอาไว้ เฮ้ย เฮ้ย
ป่ะอำลาคลิปก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับแล้วก็ขออำลาด้วยกับคุณซอมบี้นะครับคุณ
ลาวา
ซอมบี้ที่น่ากลัวทั้งหลาย
ซอมบี้นะครับ
เราก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราขอขอบคุณคุณมากนะครับที่คุณเปิดแผนให้เราเล่นนะครับ ไม่ซอมบี้
ที่เราจะไปอำลาด้วย creeper นะครับ
อำลากันไปอย่างสวยงามนะ
ไอ้อำลาด้วย creeper
ต่างคนต่างอำลานะครับผมจะมาอำลาแมงมุมนะครับ
ไประเบิด creeper เล่นกันดีกว่าป่ะ
แมงมุมกัด
มาตามมาตามมา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตามมาก่อนเร็ว
ซอมบี้เยอะเหลือเกินนะ
ตามมา creeper ระเบิด
ระเบิดปุ๊บจบนี่ตัวอะไรเนี่ยฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
เปอร์
ลาก่อนนะ
ปอหายไปไหนอะเบอร์
ลาก่อน
ใครตายเมื่อกี้
ลาก่อนลาก่อน
แกยิงฉันสิยิงสิยิงยิงอยู่นี่ ยิงดิ ลาก่อน
เฮ้ยจบคลิปยังเนี่ย
ลาก่อน
จบแล้ว
ลาก่อน
ลาก่อน สวัสดีครับ
จบคลิปยังเนี่ย
จบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาก่อนครับ